สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ต้นเอนครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เอแคร์ค่ะ
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังนะครับที่รับชมผ่านทางช่อง RMUTTRadio นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนมีเรื่องจะมาเล่าแล้วก็เชิญชวนทุกคนครับ
ใช่แล้วค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้คณะศิลปกรรมศาสตร์ของเราเตรียมงานครับอาจารย์แคร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ เตรียมงานใหญ่เลย
ผมเห็นมีการประชุมมีการเตรียมงาน ไม่ทราบว่าจะเกิดงานอะไรเกิดขึ้นครับ
ซึ่งเป็นงาน Open House ค่ะอาจารย์ต้นเอนค่ะ
อ่า
ซึ่งเราเตรียมงานกันล่วงหน้าแล้วหลายสัปดาห์แล้วค่ะ
ใช่ครับเรามีการพูดคุย
ปีนี้เราจัดใหญ่นะ
จัดใหญ่ไหม
จัดใหญ่
โอ้โหมีทั้งแบบนำเสนอหลักสูตรมีทั้งกิจกรรม
ถูกต้อง
และที่สำคัญปีนี้นะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ของเราจัดโครงการ Open House อยู่ภายใต้ธีมที่ว่า The New Next Gen Artist ครับศิลปะของคนรุ่นใหม่
นั่น โอ้โฮ ทีนี้เราจะรู้แล้วแหละว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ที่เขาชอบศิลปะเนี่ย
ครับผม
เขาจะมาเรียนรู้ยังไง
ครับ
เขาจะมา เขาเรียกว่าอะไร อยากรู้
ใช่ครับ
ว่าศิลปกรรมเราจะนำเสนออะไรบ้าง
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ เรามีแนวคิดที่ว่าปัจจุบันนี้โลกเราพัฒนาไปข้างหน้านะครับ เทคโนโลยีมันมีส่วนสำคัญมาก ๆ เราจึงอยากรู้ว่าใน generation ใหม่ Gen Z เนี่ย
ค่ะ
เขาจะสามารถที่จะหยิบเอาศิลปะเนี่ยไปผนวกกับเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของวัฒนธรรมอย่างไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
แน่นอนครับว่าดังนั้นแล้วภายใต้การจัดงานของเราในแต่ละหลักสูตรแต่ละสาขา คณะเรามีทั้งหมด สาม ภาควิชาภาควิชาแรกคือภาควิชาทัศนศิลป์แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องกิจจิตรกรรม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ประติมากรรม วาดรูป painting ต่างๆในภาควิชานี้
รูปอาใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ภาควิชาที่สองครับคือภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยี อันนี้จะมีเรื่องของออกแบบนิเทศศิลป์
ค่ะ อา
ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบร่วมสมัย
ภายใน อา
ออกแบบภายใน แล้วก็เป็นเรื่องของออกแบบแฟชั่น
แฟชั่นใช่แล้วค่ะ
และภาคที่สามครับคือภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์และดนตรีไทยสากล
ค่ะ
รวมครบหมดทุกแขนงของวิชาชีพศิลปะ
อา แปลว่าวันนั้น สิบสอง สาขาวิชาของเราก็จะขนผลงาน
ครับผม แน่นอน
นะคะ มาให้น้อง ๆ ได้ดูกันว่า อ่า แต่ละสาขาเนี่ยจะมีเรียนเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
ใช่แล้วครับ
และมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวกับศิลปะยังไง
ใช่ครับอย่างที่อาจารย์ในแคร์บอกเลยว่าภายใต้งานนี้นะครับ
นะคะ
เราต้องการให้ทุกคนเห็นว่าศิลปะมันคือชีวิต ศิลปะมันอยู่ได้กับทุกๆช่วงทุกๆไทม์ไลน์ทุกๆช่วงเวลาไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปอย่างไรศิลปะก็ยังคงคู่อยู่กับคนอยู่เสมอๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนสำคัญ เทคโนโลยีสามารถเข้ามาช่วยสนับสนุน สามารถเข้ามาเป็นหนึ่งในผลงานทางศิลปะได้ ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าในแต่ละหลักสูตรแต่ละสาขาจะหยิบเอาเทคโนโลยีอะไรเข้ามาใช้ในงานอย่างไร
อือฮึ ค่ะ
มาพร้อมกันได้ที่งาน Open House ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ของเรานะครับ นอกนั้นยังไม่พอครับอาจารย์ในแคร์นอกเหนือจากบูธของแต่ละสาขาที่มาเปิดแล้ว
ค่ะ
มีกิจกรรม Art Market
อา
มี Art Market
โอ้โฮ
ตลาดนัดทางศิลปะ
โอ้โฮ แปลว่าวันนั้นก็จะมีของที่ขายให้กับน้อง ๆ ด้วย
ถ
หรือูไม่ก็แจกฟรี
ก เอามีมีเป็นตลาดนัดทางศิลปะเลยบางคนอะอย่างของอาจารย์ในแคร์มีเด็กๆเรียนสายทางด้านแฟชั่น
อาเนาะ ค่ะ อา
อาจจะมีเรื่องของเสื้อผ้าที่ออก่แบบหรืออะไรต่างๆนานาตัดเย็บแล้ว
ใช
ไม่ได้นำไปทำอะไรแล้วนำมาขายในราคาย่อมเยาก็เป็นได้
ใช่แล้วค่ะ
หรือแม้กระทั่งงานด้านเซรามิกส์งานด้านเครื่องหนัง
ค่ะ
เอาโหภาพจิตรกรรมภาพ
งานคราฟต์อะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ
อยากให้มาอยากให้มานะฮะ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะ เรายังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วย ซึ่งให้น้อง
ใช่
ๆ ได้เรียนรู้ว่า อ่า งานทางด้านออกแบบงานทางด้านศิลปะการวาดภาพเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ฟรี
ไม่มีค่าเข้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งีสิ้นเวิร์กช็อปฟรี
ไม่ม ฟรีเวิร์กช็อปเสร็จเอาของกลับไปได้เลย
ได้เลยถูกไหมฮะครับ
นะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะ เราก็มีของที่ระลึกจากทางคณะแจกให้ด้วยซึ่งเป็น
ครับผม
เขาเรียกว่าของสุดพิเศษเลยให้กับน้อง
ใช่
ๆ กลับไปค่ะ
ใช่ครับ อีกหนึ่งอันครับ อันนี้ Exclusive มาก ๆ นั่นคือเราจัดกิจกรรม Art Tech Talk
อ้อ
เรามีการเชิญศิษย์เก่า
ค่ะ
ศิษย์เก่าในที่นี้หมายถึงว่าศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับศิษย์เก่าที่ทำงานอยู่ในวงการจริงๆวงการอาชีพทางศิลปะ
อือฮึ ค่ะ
เราจะเชิญเขามานั่งพูดคุย เจาะลึกสอบถามเจาะประเด็นว่า โลกของศิลปะนะโลกทางอาชีพศิลปะนะเป็นอย่างไรอย่างบางคนทำงานทางด้านสายครีเอทีฟ
อา ค่ะ
บางคนทำงานทางด้านวงการบันเทิงก็มีอย่างแฟชั่นของอาจารย์แคร์ใช่ไหมฮะมีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วทำงานเป็นสไตลิสต์
อะฮะ ค่ะใช่ค่ะ โอ้โฮน
ทำงานเป็นครีเอทีฟทำงานอยู่ในวงการแฟชั่นเยอะแยะมากมายเราจะเชิญเขาเหล่านั้นแหละ
อา เยอะมาก ๆ
มานั่งล้วงลึก
อ๋อ
ล้วงลึกเลย
ช น้อง ๆ ก็จะได้รู้แนวทางเลยว่า โอเค เรียนศิลปะจบไปทำอะไร
ถูกต้องครับ เพราะเราอยากให้คนเข้ามาฟังแล้วเห็นว่าปลายทางหรือว่ารูปแบบของเขาตัวตนของเขาในปลายทางสุดท้ายที่เรียนจบไปแล้ว
ได้รู้อืม ค่ะ
ประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
โอ้โฮ
และในโลกอาชีพทางศิลปะนั้น เขาจะต้องพบเจอเห็นและจะต้องมี skill หรือมีความ potential ในด้านไหนบ้าง เพื่อจะได้เตรียมความพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ในการที่เราจะเป็นนักศึกษาของคณะศิลปกรรมศาสตร์ และเป็นบัณฑิตของคณะศิลปกรรมศาสตร์ในการที่จะไปประกอบในโลกอาชีพทางด้านศิลปะ ดังนั้นแล้วกิจกรรมนี้ exclusive มากๆ จะบอกว่า
อืม
ศิษย์เก่าของเราที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
มาแน่ ๆ
มาแน่นอนฮะ
โอ้โฮ
มาแน่นอนแต่เรายังไม่บอกนะครับว่าใคร
ว่าเป็นใคร อา
อ่าไม่บอกว่าใคร
ให้มาดู ให้มาดูให้มาช
ต้องมาดูแต่ว่า
เนาะ
exclusive จริง ๆ อันนี้
Exclusive จริง ๆ นะคะ แล้วก็เรามีกิจกรรมนะคะ ด เขาเรียกว่าบนเวทีเนี่ย เวทีกลางแจ้งของเราเนี่ย
ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ แล้วมีดนตรีทั้งวันเลย
ครับผม
นะคะและนอกจากนี้เรายังมีแฟชั่นโชว์
นั่น
อา มีแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแฟชั่นโชว์ เขาเรียกว่า ดีไซน์ create ขึ้นมาใหม่เลย สำเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะนะมีนาฏศิลป์นะคะ
อ่า ครับผม
มีกิจกรรมเวิร์กช็อป
ครับ
แล้วก็ อ่า แนะนำหลักสูตร รวมถึง
ครับผม รวมไปถึงของ Art Tech Talk นะครับ
อานะคะ
อันนี้แนะนำเลยนะครับ อยากให้ทุกคนว่างทั้งโรงเรียนไหน
อืม
สมมุติว่าเปิดแผนกการเรียนศิลปะไว้อยู่แล้ว มีความสนใจอยากจะเอานักเรียนมาทั้งห้อง สามารถแจ้งมาที่ทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ได้เลยนะครับ เราจะได้เตรียมในเรื่องของการรับรองดูว่าโอเค
ได้ค่ะ อา
เดี๋ยวจะมีน้องๆจากโรงเรียนนี้เข้ามา ยี่สิบ คน สิบ คน ห้า คนได้เลย เราจะได้มีการแนะนำแนะแนวในเรื่องของการศึกษาต่อให้กับน้องๆ ได้อย่างตรงจุดตรงประเด็น แล้วก็ครอบคลุมในทุกเนื้อหาครับ
ใช่เลยแหละค่ะ แล้ววันนั้นนะคะ น้อง ๆ ลงทะเบียนที่ อ่า เขาเรียกว่า สวท เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าได้ยินรุ่นพี่ที่เขาโบกธงนะคะ บอกว่าศิลปกรรม ศิลปกรรม มาต่อแถวเลย เดี๋ยวพี่ ๆ เขาพานำมาที่
ใช่
คณะศิลปกรรมเลย
ครับ
น้องไม่ต้องหลงเลยนะคะเดินตรงกันมาเลยนะคะ
ครับผม ใช่
ซึ่งจุดเราก็จะมี เขาเรียกว่า แลนด์มาร์กที่มันเด่นอยู่แล้ว เดี๋ยวทำให้เด่นเลยปีนี้
แน่นอนเดี๋ยวเห็นแน่นอน อย่างน้อยได้ยินเสียงดนตรีแน่ละนะ
อาได้ยินแล้ว คอนเสิร์ตทั้งวันน่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเชิญชวนแต่เฉพาะคนที่สนใจศิลปะอย่างเดียวนะ
ค่ะ
คนที่ยังไม่รู้ว่าจะสนใจอะไรก็ได้หรือสนใจอะไรอื่น
อา
ๆ อยู่ แต่อยากจะมาเยี่ยมชมมาเที่ยวที่คณะศิลปศาสตร์ก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เรา open ทั้งหมดหรือแม้กระทั่งน้องๆนะครับนักเรียนที่อยู่โรงเรียนแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่มั่นใจเนาะอาจารย์แคร์บางทีบางทีอาจจะชอบแหละ
อือฮึ
แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะจะไปทางไหนดีศิลปะดีไหมอะไรไหมมาก่อนมาหาเราก่อนเราจะพร้อมเป็นเหมือนศิรานี
ค่ะ ค่ะ อา
คอยดูให้แนะนำให้คอยบอกให้และหนูก็สามารถที่จะนำข้อมูลที่ได้นั้นน่ะไปวิเคราะห์ แล้วก็เลือกเส้นทางในการศึกษาต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะและนอกจากนี้ผู้ปกครองก็สามารถนำน้อง ๆ นะคะ น้อง ๆ อนุบาล หรือน้อง ๆประถมเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถมาทำกิจ กิจกรรมเวิร์กช็อปที่คณะได้เลยนะคะ
ใช่ครับ เราเปิดรับทุกทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
ทุก generation นะครับเอาละครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครสนใจที่อยากจะมาที่งาน Open House ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ภายใต้ธีม
อืม
The New Next Gen Artist ศิลปะของคนรุ่นใหม่ใน generation นี้นะครับ
ค่ะ
สามารถติดตามช่องทางข้อมูลอัปเดตข่าวสารได้ที่
อ่า เพจของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีของได้เลยนะคะ รวมถึงในช่องทาง TikTok ของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็ในช่องทางของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ มีขึ้นของคณะศิลปกรรม หรือเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ดอท เอ ซี ดอทที
เอ ซี ดอท ที เอชและที่สำคัญครับ
เอช ได้เลย
ฝากติดตามช่องของ RMUTT Radio ด้วยข่าวสารมันจะลิงก์อัปเดตกันอยู่แล้ว
อ่าใช่
แล้วเราพบกันครับในงาน Open House ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ภายใต้ธีม The New Next Gen Artist ศิลปะของ
คนรุ่นใหม่ค่ะ
เชิญพบกันนะครับ
กัน